สวัสดีค่ะ สวัสดีสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ บ่ได้พบบ่ได้พ้อหน้าตากันโดนเติบแล้วเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้อันสินอนบ่ค่อยหลับเนาะค่ะเนาะ อันสิบ่ค่อยได้นอนเนาะ 2-3 มื้อแล้วนอนบ่ค่อยหลับ สิวขึ้นเต็มหน้าค่ะพี่น้อง เรื่องสิวเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ ฮอยตีนกาก็มา สิวก็เต็ม อยู่โรงแรมเนาะค่ะเนาะ เพิ่งกลับมาจาก ไป อิหยังเกาะเขาเอิ้น ไปเมืองอันนั้น ไปเมืองบ้านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิอันจะถ่ายวิดีโอมา อันจะมาใส่ในนี้เนาะ อันไปถ่ายวิดีโออัปเดตบ้านมาเนาะค่ะเนาะ ก็คือตอนนี้ก็เฮ็ดหลังคาบ้านแล้วแล้วเนาะค่ะ เฮ็ดหลังคาบ้านเสร็จเนาะค่ะเนาะ บัดเทื่อนี้ต่อไปโครงหลังคาเสร็จเนาะค่ะเนาะ ต่อไปสิเป็นงานก่อฉาบเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก่อฉาบบ้านที่บ้านน่ะเนาะ จะเอาเป็นหิน อิฐ เขาเอิ้นอิฐแดงน้อยเนาะค่ะ อิฐมอญบ่เขาเอิ้น อิฐมอญหรืออิฐหยัง อิฐแดงน้อยเนาะค่ะเนาะ อิฐมอญ เออ อิฐมอญนั่นแหละเนาะ เขาเอิ้น อันจำบ่ผิด เอากล้วยมาจากอันนั้น อันถ่ายวิดีโอเอากล้วยมาจากไอ้เฮือนเนาะค่ะ ตากับยายลาวตัดกล้วยลง มันก็สิมีกล้วยหอมทอง แล้วก็กล้วยอิหยัง กล้วยน้ำว้าบ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้อง เพราะ <laughs> ตอนอยู่ต่างประเทศอะ อยากได้กล้วย กล้วยบ้านเฮาเนาะ พอมาพี้มันหลายแล้วมันกินบ่ทัน เดี๋ยวอันจะมาใส่วิดีโอไว้ให้เนาะ อันมาเอามาไว้โรงแรม เวลาอยากกินก็กินเนาะค่ะ งามงาม หน่วยงามเนาะค่ะพี่น้อง แต่สิบอกก่อนเลยว่า ของที่ชอบที่สุด ที่อันมาอยู่นี่เนาะ ได้ 2-3 เดือนเนาะค่ะพี่น้อง สิเป็นอันนี้ค่ะพี่น้อง บักส้มมอค่ะ เป็นหยังสีมันคือดำ เพราะว่าอันล้างน้ำเนาะค่ะ <laughs> ล้างน้ำ แบบมักกินมื้อละ 10 20 หน่วยเนาะ อันจะจิ้มเกลือกินเนาะค่ะ มันจะฝาดๆ เนาะค่ะ ฝาดๆ ขมๆ เนาะ พอดีอันล้างน้ำมันก็เลยจะสีดำๆ จั่งซี้เนาะ อันล้างน้ำแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ พอดีอันเก็บหน่วยหล่นมันมาเนาะค่ะ บักส้มมอ โชคดีอีหลีเนาะค่ะ ปีนี้มาพ้อช่วงบักส้มมอเนาะค่ะเนาะ สิฝาดๆ ขมๆ แต่ว่าเป็นหยังคือแบบ อันก่อนหน้านี้นะ อันสิกินบักอิหยังกะ บักกอก บักกอกป่าเนาะค่ะ กิน เขาตำใส่บักหุ่ง เฮาบ่ได้ตำใส่บักหุ่งค่ะพี่น้อง เอามานั่งกิน เอาไปใส่ล้าง ล้างแล้วก็ใส่ช่องฟรีซแม่นบ่ บักกอกมันสุกแล้วมันก็สิหล่นเนาะ บักกอกป่า ล้าง ล้างแล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซ บัดเวลาสิกินก็เอาออกมากิน กิน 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 กินหน่วยแบบหน่วยแข็งๆ ไปนั่นเนาะค่ะเนาะ คือคล้ายๆ ไอศกรีมบักกอกเนาะค่ะเนาะ มันเมิดหน้าไปแล้วบักกอก มาเดี๋ยวนี้มันก็มา ตอนนี้มันเป็นหน้าส้มมอเนาะ บ้านเฮาเนาะ นี่ สิกินให้เบิ่ง มักมักมันกันไป คันบ่ได้อยู่บ้านเนาะ ก็ต้องใส่รถ ไปไสมาไสก็ใส่รถ แล้วก็เอาเกลือใส่ไปนำเนาะค่ะเนาะ ได้กินมื้อละห้าหกหน่วย เจ็ดหน่วย แบบนี้ก็มีแฮงละ มันสิออกฝาดๆ นะ ก็ ของแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ฝาด ฝาดแล้วก็ขม แต่ว่าแซ่บแซ่บ กินแล้วมีแฮงแหม จ้ำเกลือ อยู่บ้านเฮาดีจั่งซี้ค่ะพี่น้อง อยากกินบักไม้ป่าเนาะ ก็ได้กิน คนอื่นเขาว่าสิกินทุเรียน แอปเปิล หรือว่าบักส้มอิหยังไปซั้นเนาะ หรือว่าอะโวคาโด แต่ว่าอันเป็นหยังปีนี้ลบมาอยากกินแต่บักไม้ป่า อิหยังก็ซ่างที่มันมี <laughs> บักส้มมาไปเก็บมาเป็นถุงบักใหญ่หนึ่งก็กินไปหมดละชุดหนึ่ง อันนี้เป็นชุดหลังเนาะ แซ่บๆ แล้วก็แค่นี้ละค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวอันจะเอาวิดีโอที่อันไปถ่ายบ้านเนาะ อัปเดตบ้านมาว่าไปฮอดไสกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่างานต่อไปก็จะเป็นงานก่อฉาบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อฉาบอิฐแดง อิฐแดงน้อยเนาะค่ะเนาะ จะใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ รักษาสุขภาพ บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพ สิขออนุญาตไปกินบักส้มมอก่อนเนาะค่ะเนาะ แซ่บ แซ่บ ขม ฝาด กินแล้วมีแฮง <laughs> บักไม้ป่าบ้านเฮาค่ะพี่น้อง อันบ่มีความสุข กินบักไม้อิหยัง อันบ่มีความสุขคือกินอันนี้เนาะ บักขมๆ ฝาดๆ กินแซ่บแซ่บ เดี๋ยวขออนุญาตลาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ ดนๆ มาพ้อหน้ากันเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ 2 minutes นะ darling. อัปเดตเฮาบ้านค่ะพี่น้อง ตอนนี้หลังคาเสร็จแล้วเนาะค่ะ หลังคาข้างบนเนาะค่ะ เสร็จ ต่อไปก็จะเป็นงานก่อฉาบเนาะค่ะเนาะ พอดีมื้อนี้อันมารดน้ำข้างบ้านเนาะค่ะเนาะ หลังคาเสร็จแล้วก็จะเป็นงานก่อฉาบเนาะค่ะพี่น้อง ข้างในบ้านเย็นเย็นเนาะค่ะ เพราะว่าอันติดอิหยังก็แผ่นกันความร้อนเนาะค่ะพี่น้อง คือโครงหลังคาข้างบนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นงานก่อฉาบ งานก่อฉาบอันนี้อันบ่ได้เอาเป็นหินมวลเบาเนาะค่ะ อันจะเอาเป็นหินเนี่ย หินแดง หินแดงแบบนี้ หินแดงน้อยนะคะพี่น้องเนาะ อาจจะใช้เวลาโดนแหน่เนาะค่ะในการอันนั้น การก่อเนาะ เพราะว่ามันเป็นอิฐแดง อิฐแดงน้อยแหม อันว่าผิด อิฐแดงน้อย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็จะอัปเดตไปเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ นกเริ่มเข้ามาเฮ็ดรังแล้วแหมนะ แต่ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเขาก็ออกไปเองเนาะนก ค่ะ เดี๋ยวค่อยพ้อกันต่อไปเนาะ ตอนที่เขาก่อฉาบเนาะ คันอันบ่ทันได้ไป อันก็จะมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะ แต่ว่าบ้านเย็นแฮงค่ะพี่น้อง คือแบบเฮามายืนข้างใต้เนาะ เย็นแฮง แล้วก็ลมก็เย็นน่าอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นกเริ่มเข้ามาหาที่อยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยพ้อกันวิดีโอหน้าเนาะ มื้อนี้อันอัปเดตให้ฟังน้อยๆ เพราะว่าอันก็หิวข้าวเนาะ หิวข้าว บ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ อันนี้บ่ายโมงแล้วเนาะค่ะ พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะพี่น้อง
You do first.
นี่กล้วยจากสวนค่ะพี่น้อง กล้วยศรีสะเกษนะคะเนาะ จากสวนตายายเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะ แต่ว่าหน่วยมันยังน้อย หมายถึงว่าหน่วยบ่ค่อยอวบปานใดเนาะ แล้วแต่บางหวีเนาะ เอามากินอยู่โรงแรม อันแม่ให้เอามา อันนี้เป็นกล้วยหอมทองเนาะค่ะ เป็นของตากับยายลาวปลูกไว้เองเนาะค่ะเนาะ แหม กล้วยศรีสะเกษค่ะพี่น้อง เอามาไว้ในโรงแรม เวลาอยากก็กินกันเนาะค่ะเนาะ นี่กล้วยปลอดสารเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยหอมทองตัวนี้เนาะค่ะเนาะ กล้วยศรีสะเกษ กล้วยศรีสะเกษมาเด้อ ไผอยากกินกล้วย ไผอยากกินกล้วย